ชาวราศีกรกฎครับดวงการเงินโชคลาภวาสนานะฮะในช่วงเดือน กุมภานะฮะอันนี้บอกก่อนนะว่ากรกฎนะครับมันเป็นเดือนที่จะหมุนเงิน หนักหน่วงพอสมควรครับ หมุนหนักหน่วงไม่ใช่ว่าเงินช็อตนะหมายถึงเข้าเยอะออกเยอะหรือ เข้าพอดีออกพอดีนะฮะมันปิ่มๆนะฮะฉะนั้นเรามาดูว่าเรา หาวิธีอุดรอยรั่วส่วนไหนได้บ้างแล้วก็ เพิ่ม รายรับนะฮะ ในส่วนไหนได้บ้างนะครับโอเคฮะ เริ่มเลยนะฮะ ต้องบอกคนราศีกรกฎนะครับ ดาวการเงินนะฮะในช่วง เดือน กุมภานะฮะ มันแบ่งเป็น2ภาคนะครับแบ่ง2ภาคคือช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ดาวมันดี มีเงินเข้า มีเงินพิเศษ มีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึง หรือแม้แต่ หมุนเงินได้สบายใจหรืออย่างน้อยก็คล่องตัวขึ้นนะฮะ แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ อันเนี้ยมันก็เป็นช่วงที่ เหมือนกับเหนื่อยแล้วนะฮะ <laughs> รายจ่ายปุบปับฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึง รายจ่ายขลุกขลักอะไรวะเครื่องใช้ส่วนตัวพังนะฮะผมให้น้ำหนักนะครับรายจ่าย ของช่วงเดือนกุมภาไปในเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้บางอย่างเสียหายพัง อย่างที่2คือ ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับรถนะฮะช่วงนี้ก็เยอะขึ้นกว่าเดิม3นะครับครอบครัวนะฮะมีเหตุให้ จับจ่ายใช้สอยต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวนะครับเป็นพิเศษนะฮะหรือการนัดหมายการเข้าสังคม มี นัดส่วนตัวอะไรคือมันมีอะไรเงี้ยนะฮะเข้ามามันก็ ทำให้รู้สึกว่าโอเครายจ่ายมัน ก็หมุนเยอะเป็นพิเศษนะช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะเพราะแต่ละคนก็มี รายจ่ายที่แตกต่างกันนะครับแต่เรื่องของรถการเดินทางการนัดหมายพบผู้เพื่อนฝูงหรือนัดหมายใคร แล้วก็ เรื่องของการ ซื้อของหรือต้องเอาของไปซ่อมนะฮะเนี่ยคือกลุ่มก้อนที่เป็น รายจ่ายหลักๆเลยนะฮะของเดือนกุมภานะฮะเนี่ยเรารู้ดวงเกี่ยวข้องกับรายจ่ายแล้วมันก็ทำให้ พอจะ หาวิธีอุดรอยรั่วได้นะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบาๆเบรกๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าของเครื่องใช้บางอย่างที่มันเสียหายพังถ้าต้องระวังอย่างคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหรือพังหรือ รถนะฮะค่าใช้จ่ายกับรถบางทีต้อง ทำประกันพอดีบางทีต้องเข้าศูนย์เข้าอู่นะหรือว่าบางทีต้องถึงเวลาเปลี่ยน ถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องอะไรก็ว่านะฮะช่วงนี้มันก็จะมี รายจ่ายนะฮะเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับช่วงเดือนกุมภา บางทีไม่ใช่ของเราเองด้วยนะ ของคนในครอบครัวนะครับแปลว่าช่วงนี้อุดรอยรั่วบางเรื่องได้อุดไปนะฮะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบาๆเบรกๆนะครับมันจะช่วยได้เยอะนะ ถึงจะเจอของถูกใจนะฮะของที่แบบโอ้อยากได้ของที่อะไรเงี้ยคือมันถ้ามีอารมณ์แบบเนี้ยต้องระวังหน่อยนะฮะยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็ เบาๆได้หักห้ามใจดีๆนะเนี่ยตัวนี้ตัววัดเลยแหละ เจอของถูกใจ เจอของที่แบบอยากได้ทันทีอะไรเงี้ยเนี่ยคือตัว ระวังพิเศษนะครับโอเคดูต่อ มุมดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกเด่น มันเลยทำให้ มีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องของงานหรือเป็นงานพิเศษหรือมีคนทาบทามนะให้ทำงานบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม มันก็มีโอกาสที่จะ มีเงินเพิ่มนะฮะก็นี่คือจุดที่ให้สบายใจว่าอย่างไรเสียมีเงินเพิ่มแน่ๆนะฮะแต่เอาจริงๆนะเพื่อนๆครับ ผมห่วงแบบเป็นพิเศษนะฮะขีดเส้นใต้ครับ ครึ่งเดือนหลังนะฮะ รายจ่ายฉับพลันคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าจะต้องจ่าย รายจ่ายซ่อมหรือของบางอย่างหมดนะครับแล้วก็ รายจ่ายที่ มันก็เสียกว่าเสียรู้นะฮะซื้อของได้ของที่มีตำหนิเนี่ยมันจะเกิดขึ้นช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับแปลว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเพื่อนๆถ้ามีเงิน พอจะเหลือพอจะมีเงินเดือนออกพอดีก็เก็บกักไว้มากกว่าปกตินะครับเพื่อจะไว้ใช้ครึ่งเดือนหลังนะครับ โอเคนะแล้วก็ มันข้อดีอย่างนะฮะผมว่า มันมีงานพิเศษเข้าสำหรับคนที่สามารถ ทำงานหรือรับจ็อบพิเศษได้ถ้ามันมีงานในส่วนนี้เข้ามาแล้วทำให้เรารอดปลอดภัยได้ ดาววาจาเด่นแปลว่าพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังแปลว่าถ้าค้าขาย มันก็มีโอกาสทำกำไรพิเศษได้ ดาวครอบครัวเด่นนะฮะพอจะช่วยเหลือบางอย่างหรือ support บางเรื่องได้ ดาวพระศุกร์ดาวครอบครัว โคจรช่วงเดือนกุมภานะโคจรอยู่ในตำแหน่งมหาอุดนะฮะ มันเด่นมากเลยครอบครัวหรือคนใกล้ตัวพอจะช่วย เป็นที่พึ่งทางกายทางใจที่พึ่งอะไรก็ตามได้เป็นอย่างดี ดาวพระศุกร์โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีน โดนถึงนะฮะได้ตำแหน่งสุภะนะฮะมันหมายถึง พอจะ ใช้ไว้วานนะหรือบางทีจะ ซื้อที่ขายที่หรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านช่องทำกำไรเกี่ยวข้องอสังหาสำเร็จสำหรับใครที่สามารถทำได้นะหรือว่าใครที่ทำงานสายนี้นะฮะแล้วก็งานใครทำอะไรเกี่ยวข้องกับพวกอาหารนะครับดีนะฮะจังหวะดาวดูต่อนะครับ ในเรื่องของรายรับนะฮะมีเงินเข้าแบบคาดไม่ถึงเงินฟลุกๆเข้ามานะครับในช่วงนี้ด้วย เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ จังหวะดาวพฤหัสโคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ให้โอกาสหัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะฮะพอจะให้โอกาสหรือจะ ไหว้วานหรือให้งานพิเศษอะไรกับเราได้นะครับนี่คือจังหวะดาวที่มันเด่น ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับอันนี้ผมเตือนนิดนึงว่า จะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลัน รายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะฮะแล้วก็คนอาจจะสร้างปัญหาสร้างเรื่องนะครับต่างๆให้เราได้นะฮะก็ safe safe นิดนึงครับเป็นรายจ่ายเกี่ยวคนใกล้ตัวขอยืมตังค์ขอใช้ตังค์หรือจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับในส่วนที่ไม่คาดคิดอันเนี้ยเรื่องคนเนี่ยคือปัญหาอันดับต้นๆด้วยนะฮะ โอเคนะฮะอย่าตามใจมากเกินนะบางทีแบบ อยากทำอะไรให้ใครเยอะแยะหมดครับแต่ทุกอย่างบางทีมันใช้ตังค์นะฮะเราก็ safe safe หน่อยแล้วกันนะฮะแล้วก็ประการต่อมา ทีนี้ใครที่มี งานหรือรับงานนอกได้นะครับเงินในส่วนนี้จะเข้ามา ก็คือมีงานนอกแล้วก็ได้ทำแล้วก็สำเร็จทำสำเร็จก็ได้ตังค์นะครับได้สบายใจสุดจุดนี้ได้นะครับจังหวะดาว เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาหรือว่าเพื่อนๆจำเป็นต้องแก้เรื่องอะไรก็ตามนะฮะก็สามารถแก้แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาในท้ายที่สุดหรือแม้แต่เรื่องหนี้สินนะฮะเพราะว่าปัญหาต่างๆบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของเงินที่ จำเป็นต้องใช้เพิ่มหรือว่าเรื่องของหนี้สินที่มันคาราคาซังคาใจหรือบางทีกลัวกังวลจะมีเงินชำระหนี้สินไหมนะฮะในช่วงเดือนบางคนเขากลัวทุกเดือนนะ แต่เดือนกุมภาก็ให้สบายใจได้ว่ามีเงินชำระหนี้สินแน่ๆนะฮะแต่มันจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยตรงที่มันจะมีคนมาจ้างงานใช้งานอะไรที่นอกเหนือจากงานหลักของเราด้วยนะครับ มันก็กลายเป็นว่า เยอะหน่อยนะเรื่องของภารกิจนะฮะ ดาวการงานโคจรถอยหลังเพื่อนๆเตรียมความพร้อมนิดนึงว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องกลับไปทำงาน ในสายเดิมหรือเคยได้รับเงินช่องทางอดีตนะฮะเคยได้เงินทางไหนบ้างก็มีโอกาสได้กลับไปเอาเงินในส่วนนั้นหรือว่ากลับไปทำงานในส่วนนั้นแล้วก็ ดูเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหานะฮะบางที ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองบางทีมันจะมีคนมาช่วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราต้องแบบ โอ้คนเดียวเลยที่จะต้องแบบแก้นะฮะก็มีคนช่วยด้วยนะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ มุมดาวโชคฟุกนะฮะมันมีนะเพื่อนๆครับมันเป็นโชคจากผู้ใหญ่นะฮะเพราะดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับหรือว่าญาติพี่น้องที่มีอายุมากกว่าหรือคนที่ เคยช่วยเหลือเรานะฮะ ท่านสามารถกลับมาช่วยเหลือได้แปลว่า มันก็มีโชคจากคนที่เรารักเคารพและศรัทธา เขาอาจจะไม่ใช่มาช่วยเป็นเงินเขาอาจจะช่วยเป็นโอกาสหรือช่วยเป็นทางแก้ กับปัญหาของเรานะครับอย่างน้อยให้รู้ว่า มันพอมีใครที่ช่วยในเรื่องต่างๆให้เราได้แต่คงไม่ใช่แบบช่วยทุกเรื่องในคนเดียวนะครับแปลว่าโดยรวมแล้วเงินมันดีขึ้น แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังให้ระวังเป็นพิเศษนะฮะเนี่ยเรารู้ดวงเพื่อป้องกันแล้วก็เตรียมการแก้ไขนะ โอเคครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะสวัสดีครับ